สวัสดีครับSunitJoนะครับ มาดูหมาโดนทาสีนะครับโอ้ใครทาสีให้เนี่ย สุดยอดเลย โอ้นี้ อันนี้ประเทศอะไรครับเนี่ยเหมือนหมาแต่เชียร์บอลนะฮะประเทศอะไรครับเนี่ย เฮ้ดูแล้วน่าจะเป็นประเทศ ฝรั่งเศสนะครับเพราะมีสีแดงมีสีน้ำเงินนะครับ หมาตัวนี้ดูสิครับสุดยอดเลยครับ เป็นหมาที่อยู่ประจำท่าเรือแถวนี้นะฮะ ตรงที่ ท่าจอดเรือของแหลมสนนะฮะแถวนี้นะครับนี่ครับบรรยากาศยามเย็นนะฮะ จะมีเรือจอดแบบนี้นะครับช่วงนี้น้ำลงนะฮะ <coughs> น้ำน้อยนะครับ ที่นี่เรือ เกาะทะลุทัวร์จันทิมารีสอร์ทก็มาจอดแถวนี้นะครับนี่ครับ ทาสีนะครับ สร้างสีสันให้กับเรือนะครับ ก็ เตรียมพร้อมครับช่วงเทศกาลสงกรานต์นะฮะวันหยุดยาวนะครับ เกาะทะลุทัวร์จันทิมารีสอร์ทนะครับ รองรับผู้โดยสารได้ก็เป็นร้อยนะครับ ที่จะมาเที่ยวกันนะฮะ นี่ครับ โอ้โห มันชื่ออะไรหมาตัวนี้ชื่ออะไร มันชื่ออะไรตัวนี้ ดุกดิก ดุกดิก แห่ดุกดิก นี่มองกล้องแห่ดุกดิก มาดุกดิกมา ดุกดิกดุกดิก นี่ครับดุกดิกครับ เขาโดนแกล้งนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ช่างทาสีเขาแกล้งนะครับเขาไปทาเล่นๆกันนะฮะ <laughs> ดูครับที่ช่างทาสีตรงนู้นนะฮะเขาเอามาทาหมานะครับ โอ้โห สีสันสวยงามนะครับสำหรับเรือนะครับ ดุกดิก ดุกดิก ดุกดิกกินอะไรอยู่แถวนี้ดุกดิกบ้านดุกดิกอยู่แถวไหนอะ ดุกดิกไม่มีบ้านนะครับดุกดิกดุกดิกเป็นหมาอยู่แถวนี้นะฮะ ไม่รู้บ้านเขาอยู่ไหนนะครับเขาก็จะคอยกินพวกปลาพวกอะไรนี้ครับที่เวลา ชาวเรือเขามาถึงก็โยนให้นะฮะตัวนี้ครับ น่ารักนะฮะดุกดิก ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับ จะดุกดิกครับ ดุกดิก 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 ดุกดิก